ครับท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาหาแม่หน่อยอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะมาติดตามออโตเลกับแม่หน่อย พอได้ยินว่าเพิ่นฝันดีว่าซั่นงวดนี้เพิ่นว่าเป็น เป็นเทวดาเด้แต่พอเที่ยงฟังๆเบิ่งนี่มันบ่แม่นอาจจะบ่แม่นเทวดา เพราะว่าเพิ่นโกนหัวอาจจะเป็นพราหมณ์จังซี่ก็ได้ครับผมเป็นพราหมณ์ก็ได้เนาะมาส่วนไปอยู่นำปรากฏว่าเขียนเลขให้สามตัวแดงจึ้งคืงสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงพี่น้องไปฟังจากปากแม่หน่อยเองเนาะครับผมเนาะ พุ่นแอดมินของเรากำลังตั้งกล้องอยู่พุ่นครับไปไปฟังเมืองจากปากแม่หน่อยพร้อมๆกันครับผมว่าเป็นเลขตัวใดชุดใดถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ต้องไปฟังชัดๆจากปากแม่หน่อยเนาะครับผมเนาะ ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
อยู่นอนเป็นหมู่แล้วข้าวคืนแนว
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับแม่น้อยครับสวัสดีครับ
ค่ะแม่หน่อย
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ
มาติดตามคนดวงเฮงหางวดซ้อนครับ งวดนี้เป็นยังไงครับมั่นใจอยู่บ่ครับ
มั่นใจ
เป็นตะถือเตะปากอยู่บ่ครับ
เตะปากเลือดออก
ครับผม
คือถือกระเตะปากอาบเลือดเลย
โอ้แน่นอน เลือดอาบหลุดเนาะครับแม่น้อยเนาะ เว้าสู้ฟังหน่อยครับอันเป็นแนวไหนก่อนครับเทวดาเนี่ยเป็นมาแนวไหนก่อนครับ
บ่จักมันอยู่ส่วนไปอยู่นำแม่น
เทวดานั่นนะ ห่วย
โกนหัวอย่างดี
โกนหัวบ่ครับเทวดาเนี่ย
แม่นเทวดาโกนหัว
บ่มีผมเลย
บ่มีผมเลยหัวโลนหัวโลนบัดเลย
ว่าบ่แม่นกูบาบ่ล่ะครับ
จักบ่จักคือกัน
เพิ่นใส่สูทแบบใด
บ่ เพิ่นใส่ชุดขาว
ชุดขาว
โอ้ใส่สูทขาว
แม่น
อืม
ใส่สูทขาวหัวโล้น
ใส่ชุดขาว
ครับ
โถเตอร์ บ่ใส่เสื้อ
บ่ใส่เสื้อ
บ่
ว่า
ห่วย
ใส่แต่ใส่ตั้งแต่อันผ้าขาว
โอ
เสื้อบ่ใส่
้ ครับ
นุ่งจงกระเบนจังซี่บ่แม่หน่อยโอ
แม่น ป๋าป๋าโตป๋าเปื่อยมาเลย
้ ห่วยเคยเห็นอยู่ได้เพิ่นแบบบ่ใส่เสื้อก็มี
ป๋าเปื่อยมาเลย
เออแม่นแม่นแม่นเทวดาไม่ได้แนวห้อยจังซี่
เออ
แม่นป๋าเปื่อย
เนาะ
เออ
มาเลย
แต่ว่านุ่งจง
เออ
อืม
กระเบน
เออแม่นอยู่แม่นอยู่เทวดาเพิ่นก็
ป๋าเปื่อยมาเลยบอกบ่ชวนไปอยู่นำ
ครับ
ว้าย
เอาบ่ไปแล้วบ้านบ่มีไผอยู่บ้านว่าซั่นเจ้าของว่า
อืม
ไปจังไดจังเป็นบ่ให้อยู่บ้านว่าซั่น ไปจังไดเด้อไปไปอยู่นำคืนนึงก็ข้าวเลยก็มาหรอกว่าซั่น
ครับ
เพิ่นว่าไปแล้วว่าบ่ให้บ้านให้อยู่สองคืนบัดนี้
ครับ
แม่อยู่สองคืนเอาเจ้าของนอนบ่หลับตอนนี้
ครับ
มันจะที่โทษที่ถาดอยู่เจ้าของเลย ที่โทษที่ถาดนอนบ่หลับเจ้าบ่คือว่าบ้านเจ้าของ
คือทางบ้านเนาะครับ
แม่นพัดลมก็บ่มี
พัดลมก็บ่มี
แม่ฮ้อนเอาหลายยุงก็กัดบ่ยุง
ครับ
ยุงก็กัดบ่ยุงบัดนี้เอาเฮ็ดจังไดกูสิอยู่ได้บ่เนี่ยเขียวคืนมาทนตัวบัด
เอาขึ้นมาเลย
แม่นพัดลมก็บ่มีหยังก็บ่มี เมื่อก็เด้อไม่บ่บอกบ่บอกเพิ่นเพิ่นจ้ะ
ครับ
บ่บอกให้เพิ่นเด้อ
ร้อยมาเลย
ลอยมาเลย
โอ
โอ้ครับครับ
้
ลอยมาเลย
ครับครับ
มาบอกอยู่นี่แม่หน่อยยังได้ไปนำเพิ่นอีหลีนั่นบ่
ไปอีเนี่ย
โอ้ขนาดว่า
ไปไปมองมองบอกว่าบ่มีพัดลมก็ยังว่านี่ บ่มีพัดลมก็ยังว่าฮ้อนฮ้อนอยู่บ่คือคือสอดแจกก็ยังว่า
ขนาดว่าบ่มีคนอยู่บ้านยังไปนำเพิ่นอยู่
ครับ
ฮ้อนอยู่บ่คือสอดแจก
ถอดแจ้งเลย
แม่น
ผาเสือเด้เทวดา
ป๋าเสือป๋าเสือ เสือบ่ใส่ใส่ตั้งแต่ผ้าสรง
ผู้เฒ่าบ่ครับเทวดานี่เฒ่าหรือหนุ่ม
ห่วยสิรุ่นอัน อาจารย์นี่ล่ะ
โอ้ยังหนุ่มๆอยู่ตัวซั่นนี่
แม่นอยู่อาจารย์นี่ล่ะ
ครับ
แม่น ไปแล้วมาชวนไปไสก็บ่ไปไปเมื่อไปอันนั้นก็ตื่นมาบาดนี้บ่
ครับ
ไปเข้าห้องน้ำเปล่าว่าซั่นเพิ่นบอกเลย
ครับ
ไปจั่งใดแล้วเพิ่นว่าอันอยู่หั่นเด้ออันอยู่งุ่มอยู่อันโถส้วมมันเพิ่นว่า
อ้าว
เอาอีกก็ได้อีกโถโถส้วมอีกมัน
ยังอีกโซซ่วมอีกบาทนี่
ครับแม่นหยังน้อ
บ่ได้พาแต่ทาได้สู้ได้บัดนี้
โอ้ครับครับ
เอาอันโอ่งุ่มไว้เลย
โอ้งุ่มไว้อีกแล้ว
แม่น โอ่งุ่มไว้เลย
งุ่มหยังไว้ครับ
งุ่มนี่ละงุ่มอันอันผ้าขนหนู
ครับคุณหนูครับ
ซ้ำประมือนี่ละผ้าขนหนูนี่ล่ะเอางุ่มมาไว้จังไดได้ไปเบิ่งแหน่ว่าเจ็ดสามหก
เจ็ดสามหก
แม่น
อืม
เจ็ดสามหก
เพิ่นเขียนเลขงุ่มไว้ให้
แม่นงุ่มมาให้เลยเจ็ดสามหก
เจ็ดสามหกครับ
แม่น
พี่น้อง เอฟ ซี
อืม
อืม
เพิ่นบ่บอกเฮายังไปไปจังได๋ก็บ่ไปไปไปไสก็บ่ไปบัดนี้อืม
แม่ชีเพิ่นว่าบอกตัวไหนครับแม่ชี
สามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่งเป็นคลิปสองเนาะครับเนาะ
แม่น
สองตัวเหรอแม่ชีหกห้าโอ้จำได้ดีครับ
หกห้า
จำแม่นเป๊ะเลยเนาะ
แม่หน่อยแน่
<laughs>
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แน่นอนแม่น้อยอันระหว่างเทวดากับแม่ชีนี่ไผมักเลขตัวไหน
อืม
ในใจของมักกันสามแปดหนึ่งคนเนี้ย
โอ้
มักสามแปดหนึ่ง
มักสามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่งมักดีเมซี่
สามแปดหนึ่ง
แม่น
เพราะเพิ่นเคยบอกถึงหางวดซ้อน
เพิ่นบอกบอกถือมันหันสองหมวดจ้ะ
เออแม่นแม่นแม่น
สองตัวหนึ่งสองหาหกหา
อืม
สองตัวหกห้า
ครับงวดนี้
แม่น
เทวดามาจากองค์แม่หน่อย
เทวดามาผู้เดียว
มาผู้เดียว
มันผู้เดียว
แม่นมาผู้เดียวมามาส่วนไปอยู่นำก็ยังวะ
ครับ
ครับ
อ๋อ
เจ้าของไปบ่ไปบ่ของไปนอนนอนเคี้ยวคืนเมื่อเคี้ยวคืนมานอนบ่หลับอยู่มันคือว่าเจ้าของก็ยังว่าพัดลมก็บ่มี
ได้ไปอยู่แต่เขียวขึ้นมา
เคี้ยวคืนมาพัดลมบ่มี
อ๋ อ
ครับ
พัดลมบ่มีเคี้ยวคืนมา
ฮ้อน ทั้งยุ่งทั้งหยังนี่เนาะแม่หน่อยเนาะ
ทั้ง มันหวยมืดอึมครึมไม่ว่าจะอยู่ไหน
ครับ
อืมไผสินอนได้
อืม
โยงก็พอโยง
ครับพี่สารถามหยังอยู่บ่
ถามว่าประบน
มาฟังไหมพี่
แม่แม่ไอ้เทวดาเนี่ยเพิ่นมาจังได๋บ่ครับแม่หน่อยเพิ่นเหาะมาเลยบ่
เพิ่นอันอันนั้นมาเพิ่นขี่รถมา
โอ้ครับ
โอ้
โอ้ขี่รถมา
ขี่รถมาเลย
ทะเบียนตัวไหนแม่น้อยทะเบียนรถ
เพิ่นเฮาเฮาบ่เบิ่งบ่ชัด
เบิ่งบ่ชัด
แม่น
โอ้ยเสียดาย
มื้อครึมเฮาเบิ่งบ่ชัด
มันมึนกันกลางคืนเนาะ
มื้อคืนมันหกทุ่มแล้ว
โอ้
มันหกทุ่มแล้วติล่ะ
ครับ
อืมมันก็เบิ่งบ่ชัดติมันก็บ่เท่าใดก็บ่แล้วเฮาก็
อืม
อืมบ่เป็นหยังเพิ่นบอกเลขแล้ว
บ่ชัด มันบอกแหละ
ตัวไหนก็
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหกครับ
เจ็ดสามหก
แม่น แม่น
อืม
เป็นจังได๋เทพเพิ่นบ่ถือว่าจังไดล่ะแม่เพิ่นก็บอกเฮาอยู่ถ้าบ่ถือก็เตะปากก็ได้
ครับ
เอา
เอ๊ะปากโลด
ถ้า
<laughs>
โอ
บ่ถือก็เตะปากว่างวดนี้เพิ่นว่าซั่น
้
เทวดาก็ว่าอีก
บ่ถือไก่เตะปากคือกันโอ้
เทวดาก็ว่าอีก
เทวดาก็ว่าอีกให้เตะปากโลด
เออเทวดาก็ว่าอีก
โอ
แสดงว่าเพิ่นอยู่นำกันกับ
้
แม่น
แม่ชี
คันว่าเขาบ่ถือว่า
เออ
แนวนี้
ให้เตะปากเลยเพิ่นว่าเกือบลาแล้ว
อืม
นั่นคืออาจจะเป็น
บ่ต้องมาหาเด้อเพิ่นว่า
ภาพเป็นหยังก็ได้เนาะ
ครับครับครับเป็นพราหมณ์ก็ได้
อืม แม่นบ่จัก
เออ
ครับ
เขาบ่ถือว่าให้เตะปากเลยเพิ่นว่า
โอ
เพิ่นบอก
้
เพิ่นบอกตามตรงเลย
เอา
อืม
ลองเบิ่งครับ เอฟซีเนาะงวดวันที่หนึ่งสิงหานี่ครับ
แม่น
เอาลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมสาม โอ้เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหกเนาะ
ครับ
ครับผมสามแปดหนึ่งนี่เป็นคลิปที่สองที่มาติดตามกับตัวเลขก็ไม่หน่อยที่ว่าเป็นที่มาเขียนใส่กระดาษทิชชู่ให้เนาะใบแอมเนาะ
ครับ ครับครับผม
กับหกห้าอ่ะ
เอาแม่น้อยถือให้เอฟซีเบิ่งครับ
ไปมากลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมผมท่านผู้ชมตัวเลขของแม่หน่อยเนาะครับผมเนาะสามแปดหนึ่งเป็นผีแม่ชีมากครับผมมาบอกเหมือนมาบอกหรอกครับมาเขียนเขียนไว้ในห้องน้ำกับหกห้าเนาะครับผมเนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าเป็นสิว่าเทวดาผัดคือจะบ่บ่ได้ใส่เสื้อ พันนุ่งโจงกระเบนอยู่แต่ว่านุ่งกระโจงกระเบนสีขาวพอเที่ยงว่าคำว่าโกนหัวนี่โอ้คันโกนหัวแสดงว่าอาจจะเป็นผ้ามเป็นหยังก็ได้จังซี่เนาะครับผมเนาะเป็นพอผ้ามพอหยังก็ได้เพราะว่าเพิ่นได้ยินไปหน่อยว่าบอกบอกตอนสุดท้ายว่าขี่รถมาเอออาจจะเป็นพราหมณ์ก็ได้ครับผมเพิ่นมาหามาบอกมาส่วนแม่หน่อยไปไปอยู่นำว่าหลงคารมเพิ่นคือกันได้แม่หน่อยก็ได้หลงคารมเพิ่นคือกันไปอยู่นำเพิ่นได้คืนนึงว่าซั่นออกฮอดออกล้นแล้วพัดลมก็บ่มียุงก็กัดว่าซั่นโอ้ยจังได๋น้องพาแม่หน่อยไปอยู่แต่กลางป่ากลางดงแท้เนาะแต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็ได้เนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ลืมคือเก่าครับผมท่านผู้ชมยังเขียนตัวเลขไว้ให้พี่น้องคือเก่าเนาะเจ็ดสามหก เจ็ดสามหกพอเที่ยงว่าจะได้ก็มั่นใจว่าเป็นพอพานเนาะครับผมเนาะเอ้าท่านใดชื่นชอบลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับผมเนาะอย่าให้ผู้ใดตัวใดเด้อครับผมพอเที่ยงมาไปให้เป็นแค่แนวทางครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับผมเนาะบ่ว่าสิซื้อสามแปดหนึ่งหกห้าหรือว่าเจ็ดสามหกขอให้ถือสามตัวตรงๆสองตัวจังๆร่ำรวยเงินทองกันสุขสุขคนคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพระเจ้าเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของใส่ขายซอยขายสีพึ่งน้องช้างผู้ใดอยากได้ไปใส่ขายใส่ขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับแม่หน่อยขอบคุณครับ
สีเผิงน้องสร้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมีมียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญเอ่อว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เออเขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่ใบไม้คูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าถ่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา